สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็จะมาเล่น Free Fire นะ แต่ว่าเราเห็นมันมีกิจกรรมหนึ่งเข้ามานะ มันจะอยู่แถวตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูนะ เนี่ยมันจะอยู่แถวเนี้ย งานแข่ง Free Fire อะไรพวกเนี้ย มันอยู่แถวนี้เลย แต่เราทำกิจกรรมรับโทเค็นอันนั้นไปแล้ว ตามที่เราโอโรมานะ เขาบอกออกว่า
O despertar da música te guiará até a vitória.
ให้เลือก เอาเอาไว้เพื่อแบบอ่า
O despertar da música te guiará até a vitória.
ถ้าทีม ไหนชนะ ถ้าแบบโอเค ถ้าทีมไหนชนะ ก็คือเราเอออันนั้นไม่รู้นะ แต่เขาบอกว่าถ้าทีมไหนชนะ เราสามารถเอาโทเค็นเนี้ย โทเค็นนี้ไปแลกแอคได้ อันที่จริงมันมีอยู่หลายโทเค็นนะ เพราะว่ามันก็เป็นหลายทีมนั่นแหละ แล้วก็ เราก็ต้องรอดูว่าทีมไหนจะชนะนะทุกคน